ถามบอยได้ครับบอยรู้จักกับผมมานี่เกือบ7 ปีนะ6 ปี7 ปีแล้วใช่ป่าวะบอยมึงกับกูนี่รู้จักกันเนี่ย กี่ปีแล้ววะ
ไอ้เหี้ยจำไม่ได้ไอ้สัตว์
เย็นแม่ตั้งแต่
ไอ้เหี้ยตั้งแต่มึงยังอ้วนไหนเหี้ย
เออ ไอ้เหี้ยผม
เฮ้ยกีไอ้เหี้ยมึงเข้ามาเซิร์ฟผิดปะเนี่ย
เออบนหลังคาได้หนึ่งเต็มเลยเฮ้ยเย็นแม่มาบวกมาหน้าเขาเนี่ย
เหี้ย
มีมาหน้าเขา เดี๋ยวกูยิงให้
เหี้ยพวกรอต้อนรับเลยสัตว์
ตายหนึ่งแล้วบอย
เออ เหี้ย
โหเดือดเลย เฮ้ยสไลด์เหยียดแม่
เฮ้ยไอสัตว์มันมีสไนไอ้กี้
มาอยู่ไหนวะสไลด์มันอะ
บ้านหนึ่งบ้านหนึ่ง
มุมไหนวะ
เดี๋ยวกูหาก่อนเดี๋ยวกูหาก่อน
กูกำลังตามไปรอแป๊บรอแป๊บ
บ้านหนึ่งบ้านหนึ่งอะอยู่ข้างในเว้ย
ชิดรั้วตัวหนึ่งว่ะบอย
มือไหนวะ
กูอยู่หลังมึงเนี่ย
อะ
กูอยู่หลังมึงกูอยู่หลังมึง
เออกูรู้ละ
ตอนนี้มันอยู่ชิดรั้วสองตัวบอยชิดรั้วต้องใกล้ๆมึงเนี่ยเดี๋ยวกูยิงให้วิ่งมาต้นไม้ต้นนี้ก่อนมาเดี๋ยวมึงไปชิดบ้านนะเดี๋ยวกูยิงให้มึง
เออ
โอ้ยแม่บ้านสองมีว่ะตรงบ้านดำอ่ะบอย ยากว่ะ
แม่เล่นยากชิบหายเลย
ดิดไหมหรือจะเอาเซิร์ฟใหม่
ก็ได้นะไอ้เหี้ยมันเข้ายากเกินไอ้สัตว์
เฮ้ยกูยิงไม่โดนว่ะ เออโดนละ บอกกูถ่ายให้เนี่ยมึงกลัวปะ
ไม่กลัวอยู่แล้วไอ้สัตว์
มึงว่าไง โอ้โหไม่พูด โอ้โหตายหายบอยกูเดี๋ยวกูออมให้
อย่าแม่เยอะสัตว์ไอ้จี
<laughs>
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูยิงมาดับให้
เหี้ยมันรอไปรอปีนยิงกูอยู่เนี่ย
เออเดี๋ยวกูชิดขอบรถอยู่ ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง เฮ้ยหลังบ้านตัวหนึ่งว่ะบอย
โอ้ไม่ตายวะเย็นแม่
เฮ้ย บอยนะเข้าหลังเข้าบอยหลังเข้าข้างๆกู
โอ้ยเฮ้ยมาแล้วผมไปมาแล้วกิน
ตายตายตาย ตายสอง ตายสาม
มึงคนเดียวนะมึงคนเดียวนะ โอ้โหไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูโดนบ้านดำยิงแม่งดันมาอย่างใกล้เลย พอแล้วใช่ไหมมึงอะ ยังไม่ตายเหรอ
ยัง
โอ้ยเหี้ยมึงไม่ตายได้ไงวะสัตว์
โอ้ยสัตว์ยิงไม่โดนยิงไม่โดน ไอ้เหี้ย โอ้โห ยัดแม่ โอ้โหยิงไม่โดน